สบายดีพี่น้อง เป็นตากล้องให้บ่าวไวเด้อมื้อนี้เนาะมาเป็นตากล้องให้บ่าวไวบ่าวไวไถสวนเนาะไถสวนปลูกหมากถั่วดินเด้อพี่น้องมาปลูกเป็นหมู่กันเด้อมาซอยๆกันเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เราสิแกงเห็ดก่อนทังสู่กิน <laughs> ตอนนี้ก็บ่าวไวเพิ่นก็ไถสวนเนาะหลังจากไถแล้วเพิ่นก็สิไถค้นลบคืนอีกเพื่อให้หญ้าตายแล้วเราก็จั่งสิได้ปลูกหมากถั่วดินเนาะ บาบาดหมากถั่วดินขึ้นมามันก็สิได้งามเนาะ คนมันเพื่อให้หญ้าตายค่ะ ถ้าเราบ่อั่นบ่ไถคนไปคนมานี่หญ้าก็สิบ่ตายหมากถั่วดินขึ้นมามันก็สิงำกันกับหญ้าเนาะก็มาเป็นตากล้องให้บ่าวไวคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องออกมาทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องมื้อนี้พาออกมาพามาออกมาไร่มานาเนาะเบิ่งในคลิปของแม่น้องวิเด้อพี่น้องพาออกมาไร่มานาเนาะส่วนบ่าวไวเราสิพาปลูกหมากถั่วดินเนาะมื้อนี้ใกล้แล้วล่ะพี่น้องใกล้สิได้ออกมานอนนาแล้วเนาะอีกหน่อยอีกจักหน่อยฝนตกมาหลายๆเราก็ตกกล้าแล้วเราก็สิได้ออกมานอนนาแล้วเนาะธรรมชาติอยู่ไร่อยู่นากับต้นไม้ใบหญ้านี่เขียวพี่น้องเอ้ยเขียวชอุ่มสะออนเนาะจักหน่อยเราก็ได้ออกมานอนนานอนโคกนอนป่ามานอนหาเห็ดเนาะพี่น้องหาเห็ดปวกเห็ดระโงกเห็ดก่อเห็ดเพาะเนาะอีกบ่โดนนะเราก็สิได้มาแหละฝนมันก็ตกแล้วตอนนี้ก็ขุดนาเราก็มาไถนะมาไว้เพิ่นจอดเลยเดี๋ยวสิไปเบิ่งเพิ่นก่อนเนาะ
สวัสดีพี่น้องยังมาแล้วซ้ำพี่น้องเอ้ยหากระไทยนะไทยครั้งแรกของปีเมื่อยแต่ครึ่งหนึ่ง <laughs> จะไปกินน้ำก่อนกินน้ำก็ได้ไหมน้อง
เลยมาไว้เพิ่นไปกินน้ำก่อนพี่น้องเพิ่นขอพักผ่อนก่อนเนาะเพิ่นบ่ได้หันตีนเหล็กดอกพี่น้องกันไถตีนยางก็ได้มันบ่ได้ล่มเนาะถ้ามันล่มคือไร่นานี่ค่ะอาจสิไถตีนเหล็กเนาะอันนี้มันบ่ล่ม
M K S M K S M K S.
เบา บ่าวไวบอกว่าสิค้นอยู่พี่น้อง เพิ่นว่าสิไถค้นอยู่แต่ตอนน่ะ ขอพักก่อนแป๊บๆเพิ่นว่า
นี่นะขยะตายก็ยื่นมา โอ้โหก่อน ตอนนี้ขึ้นพักผ่อน
เพิ่นว่า ให้ยาตายก่อนจักชั่วโมงหนึ่งบ่
พักชั่วโมงกับจอง <laughs> ขึ้นพักผ่อนก็พี่น้องหมดเนาะ
แล้วเราจึงมาติดตามบ่าวไวใหม่เนาะพี่น้อง
ว่าที่นี่มันจะ
ตอนนี้ก็มาฮอดขั้นตอนการปลูกแล้วเนาะ บ่าวไวเพิ่นก็ได้ไถค้นคืนแล้วตอนนี้ ฝนก็เริ่มครึมๆแล้วพี่น้อง ห้องฮึมๆมาแล้วตอนนี้เนาะ สบายดีแพนด้า
สบายดีพี่น้อง
แม่แล่เป็นคนขุดแพนด้าเป็นคนปลูก สบายดีล่ะ
<laughs> สบายดี
เจ้าเป็นคนเฮ็ดหยัง
ปุ๊
ปลูกคือกันบ่เจ้ากะ บ่บ่ทันละขุดซ้ำมันน่ะนะ บ่ทันขุดซ้ำผู้บอนแม่แล่ผู้ขุด
ไม่ได้เด็กผมลึก
เอื้อยเอื้อยสิเอาในอันขวดที่นั่นยายเด้อ
ลายน้อย เจ้าเห็นยังลายน้อยเจ้านะ
ถุง
เจ้าก็เป็นคนถมคุ้มบ่เจ้า
ทมเลยไล่ ทำถุงอีหลี
แพนด้าเป็นคนปลูกมาแล้วเป็นคนขุดเนาะเฮาก็สิไปหาถมขุมอันนี้เนาะ แต่ว่าอันอิหยังก็ เอามือเอาเบิดแล้วขาดมีแต่เฮาสิเอาตีนกวดเอาเนาะ บานนี้ถมพี่น้อง เฮาสิถมเนาะ บ่โดน สุ่มๆแบบนี้นะ
ใจชี้ลูกใจชี้หนึ่ง
บ่บ่โดนก็เกิดแล้ว
สอง ใจสองเป็นสี่ อ่า นับด้วยลูก
เป็นคนถมพี่น้องเอ้ย
สี่บวกสี่เป็นแปด
แพนด้าเป็นคน ปลูก ใส่เบิดคุ้มอยู่บ่แพนด้า
น้องวิเป็นทำคนทำแถวนั้นเป็นคนปลูกเหมือนกัน เฮ้อ โดยเอาปลูกเลย
เอาขี้ๆก็ได้เด้อแม่แล
ห่างโพดบ่
M K S M K S M K S.
ดินสุ่มแบบนี้นั่นเกิดไว้เด้อพี่น้อง
ไวแท้
ถ้าถ้าดินสุ่มแบบนี้นะบ่โดนก็เกิดแล้วเนาะ เฮาสิเลาะลงไปถมอยู่วางหลุมนะ จะนับคักแน่บ่น้องวี โอ้นับในคักแน่ มื้อนี้วันที่ยังพันด้า
วันนี้วันที่หนึ่ง
<coughs> วันที่หนึ่งละติ
หนึ่ง
วันที่หนึ่งบ่วันที่หนึ่งใกล้สิฮอดวันเกิดน้องวิเลยได้พี่น้อง
อุ้ยวันที่หามือเขาเงียบซะ
แม่นบ่น้องเกิดสิบห้า
เออเนาะ
วันที่สิบสี่
สิบสี่
วันที่สิบสี่เดือนห้า เด้อพี่น้องวันเกิดน้องวิ น้องวิอ้อนแน่น้องวิ
เอาเค้กใหญ่
วันอะไร
เอาเค้กใหญ่
อ้อนไผ
อ้อน
เอฟ ซี
เอฟซี
น้องวีขอเค้กใหญ่แน่อันหนึ่ง
เค้กใหญ่ฉันจะพ่อเลย
จำได้ลูก
ลองเดาพี่น้อง
ขอบใจล่วงหน้าแน่
ของที่เรือนะได้พี่น้อง
ขอบใจล่วงหน้าเด้อ ไฟใจดีเด้อพี่น้อง
ขอบคุณล่วงหน้าเด้อพี่น้อง
ไฟใจดีกะ มาซื้อเค้กให้น้องวีหน่อยเด้อพี่น้อง ถ้าไฟเห็นว่าน้องวีหนาหัก <laughs> มาซื้อเค้กให้เราหน่อยเด้
เจ็บช้อนได้นี่
อ วันที่สิบสี่เดือนหายเด้อวันเกิดเรา
ใกล้เลยได้พี่น้อง
มื้อนี้วันที่หนึ่ง
ยังเหลืออีก สิ ยังเหลืออีกสิบสามมื้อ
เหยียบ
เลย
แม่น้องเหยียบ
เหลืออีกสิบสามเอาเหยียบก็สิเป็นหยังมันบ่ได้แตกนะ
มา
บ่ได้เห็นเบี้ยมันเนาะเหยียบในมัน เอาถมพี่น้อง วันที่สิบสี่ฮอดวันเกิดน้องหวีแล้ว ฮะ
ทำไมห้องนี้
ว่าถ้าเราไปฮอด ตอนนี้เราก็ปลูก ปลูกมาได้อยากครึ่งแล้วได้นี่ มักในมักทุดินเขาเรือแน่นอนแนว มาเบิ่งพอดาพี่น้อง พี่เจ้ามายืนนั่งพี่คอยสิเบิ่งเจ้า พอดาปลูก
พอดีสีใน
พอดี น้องวีกับปลูกเนาะมาฮอดนี้เราก็สิจบคลิปลงซะก่อนบัดนี้ ฝากกระห้องพ้นหึมๆมาเลยขึ้นมาขึ้นมาแล้วเนาะมาสิจบลงซะก่อน พอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบายล่ะ บ๊ายบายล่ะพี่
บาย
ปิดหนามาติบ่ได้ยินนะ
ได้
สบายดีเหรอ
สวัสดี
อ่ะปลูกต่อไป
ที่ที่ไหน